คลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมาอัปเดตราคาและก็รีวิวคลิกหนึ่งร้อยหกสิบตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ABS นะครับนี่ฮะไฟหน้าเขาสวยมากนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น ABS นะครับราคาเปิดอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับ ABS ดิสเบรกหน้าหลังเลยนะครับตัวนี้ นะครับพร้อมแล้วเราไปดูรายละเอียดกันเลยครับ
ใครจะไปยกมือขึ้น
สวัสดีครับสวัสดีผู้ติดตามช่อง YouTube ทุกคนนะครับผมนะ วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับ มารีวิวแล้วก็อัปเดตราคานะครับคลิกหนึ่งร้อยหกสิบตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับตัวนี้นะฮะ ตัวนี้เป็นสีใหม่ล่าสุดนะครับตัว ABS นะฮะ นี่ฮะตัวนี้จะเป็นรุ่น ABS นะฮะตัวท็อปเลยนะครับของคลิกหนึ่งร้อยหกสิบตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวนี้เพิ่งออกมาเลยนะครับ นี่ฮะ ตัวนี้จะเป็นสีขาวดำนะครับผมนะ อันนี้ฮะ โลโก้เขาสวยมากนะครับ ออกแบบสีแบบเงินเงินนะครับผมนะ นี่ฮะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นถังน้ำมันนะครับผม นี่ฮะ ตัวนี้ก็จะเป็น อัตราประหยัดน้ำมันนะครับผมนะคลิกหนึ่งร้อยหกสิบตัวนี้นะครับประหยัดน้ำมันอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดหก กิโลต่อลิตรนะครับผมนะ ราคาตัวนี้ก็อยู่ที่ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับผมนะ ตัวนี้คือราคาตัวรถนะครับผมยังไม่รวมทะเบียนพรบนะครับ ก็รวมทะเบียนพรบอีก หนึ่งพันห้าร้อย นะครับผมนะตัวนี้คือราคาตัวรถนะครับ สวยนะครับตัวนี้นะครับเป็นสีใหม่ล่าสุดเลยนะครับของ คลิกหนึ่งร้อยหกสิบนะครับแล้วก็เป็นรถเพิ่งเปิดตัวนะครับ เดือนนี้นะครับเดือนเมษายนนะฮะ นี่นะคลิกหนึ่งร้อยหกสิบ ตัวนี้จะเป็นรุ่นดิสเบรกหลังนะครับนี่ฮะ ดิสเบรกหน้าหลังเลยนะครับผมนะฮะนี่ฮะ ดิสเบรกก็เป็นแบบดิสเบรกสีทองนะครับปั๊มสีทองนะครับล้อแม็กสีทองนะครับผมนะ สวยมากนะครับ ตัวนี้ยางก็ใช้ของ ไอ อาร์ ซี นะครับยางหลังนะครับ ขนาดยางก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบทับเจ็ดสิบนะครับตัวนี้จะเป็นขอบสิบสี่นิ้วนะครับผมนะ ดูในส่วนของท่อเขานะครับผมนะ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายกับไฟเลี้ยวนี่เป็นระบบ แอล อี ดี หมดเลยนะครับผมตัวนี้นะครับระบบไฟก็มีไฟหน้าไฟท้ายไฟเลี้ยวนี่เป็นแบบ Full แอล อี ดี หมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ นี่ฮะมีหม้อน้ำสามารถขับทางไกลได้สบายเลยนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของเครื่องยนต์นะครับคลิกตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์แบบ อี เอส พี นะครับแบบสตาร์ทเงียบนะฮะจะไม่มีมอเตอร์สตาร์ทนะครับ แล้วก็ไม่มีขัดสตาร์ทด้วยนะครับผมนะเวลาแบตเตอรี่อ่อนหรือว่าแบตเตอรี่หมดก็เข้าไปชาร์จหรือว่าเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่นะฮะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์นะครับ หัวฉีดสี่จังหวะนะครับแบบ Full Injection นะครับผมนะแล้วก็ ขนาดลูกสูบนะครับอยู่ที่หกสิบมิลนะครับผมนะ ตัวนี้ก็หนึ่งลูกสูบสี่วาล์วนะครับ น่าจะเครื่องตัวเดียวกับ พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกสิบ นะฮะเพราะว่าผมดูในสเปคเครื่องยนต์แล้วน่าจะตัวเดียวกันนะครับผมนะฮะ นี่สวยนะครับผมนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของข้างหน้านะครับนี่ ข้างหน้านะครับรุ่นนี้จะเป็นดิสหน้าหลังเลยนะครับผมนะนี่ อันนี้ก็จะเป็นดิสเบรกหลังนะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นดิสเบรกหน้านะครับ ก็จะมีโทนสีก็จะเป็นสีขาวนะครับแล้วก็สีดำนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟหน้านะไฟหน้าเขาสวยนะครับเหมือนแบบ ซี วี อาร์ เลยนะครับผมนะนี่ฮะโหดมากนะครับไฟหน้าเขา บังโคลนก็เป็นสีขาวนะฮะ สวยจริงๆนะครับคลิกตัวนี้ นะฮะ นี่ครับตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น ABS นะครับ ABS ตัวนี้ก็จะเป็นดิสเบรกหน้าหลังนะครับผมนะ นี่ฮะล้อแม็กก็จะเป็นแบบสีทองนะฮะ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์นะฮะตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ จับความเร็วนะครับเวลาเราใช้เบรกแบบฉุกเฉินนะครับข้างหน้าจะไม่มีไม่มีล็อกนะครับเซ็นเซอร์ตัวนี้จะทำให้เบรกล็อกนะครับนะฮะ สีตัวนี้สวยนะครับผมนะฮะราคาตัวนี้ก็เปิดตัวอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับผม ราคาตัวรถนะครับยังไม่รวมทะเบียนพรบนะครับ นี่ฮะสีขาวดำล้อแม็กสีทองนะครับตัวนี้จะเป็นตัวท็อปเลยนะครับเป็น ABS ตัวท็อปเลยนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็น ในส่วนของเรือนไมล์นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นไมล์แบบ Full Digital เลยนะครับผมนะก็คือข้างในนี้ก็จะบอกหมดเลยนะครับทั้งนาฬิกาทั้งกิโลแล้วก็ ระยะการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก็อยู่ในนี้หมดเลยนะครับทริป A ทริป B ก็อยู่ในนี้หมดเลยนะครับผมนะ นี่ฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นสตาร์ทแบบรีโมทนะครับ แล้วก็จะเป็นรุ่นสตาร์ทมือนะครับแล้วก็มีระบบ Idling Stop นะฮะ ก็คือกดตัวนี้นะครับเวลารถจอดนิ่งนะครับภายในสามวินาทีเครื่องก็จะดับเองโดยอัตโนมัตินะครับเวลาออกตัวก็บิดนิดเดียวก็ไปได้เลยนะครับ ในส่วนตัวนี้ก็จะเป็น ที่ชาร์จนะครับนี่ครับ ก็คือเราสามารถซื้อสายมาแล้วก็เสียบแล้วก็ชาร์จ แบตโทรศัพท์ได้เลยนะครับผมนะครับนี่ เทคโนโลยีเขาสวยนะครับตัวนี้นะครับเครื่องหนึ่งร้อยหกสิบซีซีสี่วาล์วนะฮะน่าขี่มากเลยนะครับผมนะ ทรงสวยมากนะครับตัวนี้นี่ฮะ ข้างหน้านี่โหดมากเลยนะครับเพื่อนๆนี่ฮะ นี่ฮะข้างหน้าอย่างสวยเลยนะครับผมนะขาวตัดดำนะนี่ครับไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี นะครับ กลางคืนนี่สว่างมากแล้วก็สว่างแน่นอนเลยครับผมนะ โช้คก็เป็นโช้คสีดำนะครับ ตัวนี้ก็เป็นราคาใหม่ล่าสุดเลยนะครับ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับบางพื้นที่นะครับอาจจะราคาไม่เท่ากันนะครับบาง dealer เขาก็อาจจะแพงกว่านะครับบาง dealer ก็อาจจะถูกกว่านะครับส่วนที่นี้ก็ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับ มีค่าทะเบียนพรบอีก หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ก็ เจ็ดหมื่น นะครับประมาณ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย นะครับผมนะฮะ สวยเลยนะครับเพื่อนๆนะฮะ ผมว่าตัวออโต้ตัวนี้น่าขี่นะครับผมนะฮะน่าจะแทนตัวคลิกหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผมเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวเครื่องหนึ่งร้อยหกสิบนะหนึ่งลูกสูบสี่วาล์ว นี่ฮะสวยนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนะฮะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ